อยู่ในคอ
พี่ญาญ่ามีเพลงคั่นรายการตลอดเนาะสวัสดีจ้าพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะนะคะออกมาแบ่งปันทุกมื้อทุกมื้อค่ะ day นี้เป็น day ที่หกสิบแปดแล้วค่ะหกสิบแปดค่ะ day หกสิบแปดแล้วค่ะให้ความรู้นะคะให้ความรู้น้องๆที่อยู่ต่างแดนหรือน้องๆคนไทยนะคะ
หัวขึ้นไป เอาหัวไปไปเอ็มหัวไปเข้าหัวแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็รถมาดาเซียครับ
ที่นะที่นอนดึกนะคะฟังคลิปนี้นะคะผู้ใดที่รู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยโอ้ผิดหวังในชีวิตรู้สึกว่า
จอดหน้าเลยจอดหน้าเลย แล้วก็วนที
บ่มีพลังหมดชีวิตนะ
ขึ้นหัว
รู้สึกว่าเฮ็ดอิหยังก็บ่ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานการเงินก็ล้มเหลวเฮ็ดธุรกิจก็ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกนะคะความรักความสัมพันธ์ก็บ่ดีนะคนคนฮักก็มาทิ้งแฟนก็จากไปนะคะคือมันเสีย
หน้าเลยหน้าเลย ขึ้นรถ หนี
self มันมันรู้สึกบ่ดีมันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้นะฟังคลิปนี้ค่ะพี่น้องพี่ญาญ่ามีวิธีเฮ็ดค่ะฟังคลิปนี้นะคะผู้ใดที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกผิดหวังเอ้าได้สามีก็ได้สามีโอ้ยขี้บ่นนะคะแล้วก็ขี้ถี่ขี้เหนียวนะคะขนาดเงินเฮาก็บ่อยากให้เฮาเอาไปซื้อของให้เฮาจั่งซี้เออนั่นล่ะบางคนนะเจอชีวิตแบบนี้ก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกเศร้ารู้สึกอ้าวกินเหล้าเอาบางคนก็กินเหล้ากินกินแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮานะหายแป๊บเดียว
ขึ้นรถหนี ที่ไปรถที่ไหน ไปรถที่ไหนยิงไม่รู้ อ๋อรถที่ไหน ไปสนาม ตาย อ๋อ
พอเฮาเลิกกินเหล้าเฮาเลิกเมาเฮาก็คิดอีกนะพี่น้องคิดอยู่จั่งซั้นล่ะคิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมามันก็เจอแต่เหตุการณ์เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะฉะนั้น
ตรงสนามไฟ ฝั่งตรงข้ามมี
ถ้าเฮานะอยากสามารถที่จะไปต่อในชีวิตของเฮาอยากให้ชีวิตของเฮามีความสุขอยากที่จะ move on move ต่อไปนะคะต้องฟังคลิปนี้ค่ะพี่น้องนะคะพี่ญาญ่าเอาวิธีแก้มาให้นะคะ
เอเจเนี่ยมีคนสูง เนี่ยวิ่งออกแล้วเนี่ยเขาวิ่งออกซ้ายไปบ้านเลย
วิธีแก้สำหรับคนที่ผิดหวังในชีวิตนะผิดหวังอยากไปต่อแต่ว่ามัน
วิ่งออกซ้ายไปบ้านเลย
เหมือนกับเป็นแบล็กจีนพลังบ่มีนะคะฟังคลิปนี้ค่ะ
มีเอข้างบนด้วยต้องยิงคนเป็น
หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องคิดแบบนี้บ่ว่าเหตุการณ์อิหยังที่มันเกิดขึ้นกับเราเหตุการณ์สถานการณ์หยังก็ช่างที่มันเกิดขึ้นกับเราให้เราคิดว่าสิ่งนี้อะเหตุการณ์เนี่ย
ชั้นกลาง ไม่เห็น
มันมีประโยชน์อิหยังต่อเรา เขาบอกอิหยังเราอยู่เขากำลังบอกอิหยังเราเขาให้ประโยชน์อิหยังเราแหน่ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เมื่อกี้ สองคน
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสอนบทเรียนอิหยังให้เราได้นะคะหรือมันสอนอิหยังให้เราสอนการคบคน
สี่คนพอดี
สอนการที่เราใช้สติในชีวิตของเราบ่สอนการเฮ็ดธุรกิจมันต้องมีสัญญาบ่สอนให้เราประมาทบ่คบคนนะสอนในการให้เราแบบคบคนแบบที่บ่ประมาทนะคะ
ตรงไหน อยากรู้มันอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอ
คือสอนการใช้ชีวิตของเราสอนบทเรียนให้เรามันเป็นประโยชน์อิหยังแหน่นะคะให้เราหาสมุดหาสมุดปากกามานั่งจดหาหม้องเงียบๆแล้วก็นั่งจดว่าเอ้าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยเอ้าคนรักของฉันเนี่ยเขาเลิกกับฉันทิ้งฉันไปฉันก็เฮ็ดดีที่สุดแล้ว
อยู่ จริงๆคุณไปตรงนั้นไปพูดตรงไหนยังหาไม่เจอ
อ่ะหาข้อดีมา เหตุการณ์นี้มันสอนอิหยังเรา เหตุการณ์นี้มันเฮ็ดให้เราแบบใดพอเราเขียนเขียนข้อดีนะเขียนข้อดีได้บ่ให้หาข้อเสียให้หาแต่ข้อดีนะเพราะว่าถ้าเราหาข้อดีเราสิพ้อโอกาสถ้าเราหาข้อเสียพี่น้องเราไปต่อบ่ได้เราก็มีแต่สิเศร้าลงสิไห้สิร้องไห้สิโศกานะมันมันไปต่อบ่ได้ move on บ่ได้มันก็สิอยู่กับที่หรือบ่ก็แย่กว่าเก่าเพราะฉะนั้นให้เขียนแต่ข้อดี
ไปไปไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไป
สวัสดีจ้า hello นะคะให้เขียนแต่ข้อดี good evening นะคะให้เราเขียนแต่ข้อดีเราบ่ต้อง
ไปจริง ไปเอาจริงเลยเราไม่ได้ อ๋อมันยิงรถเล่น
ไปหาข้อเสียนะข้อเสียมันเฮ็ดให้เราไปต่อบ่ได้ข้อเสียมันเฮ็ดให้เรารู้สึกบ่ดีเพราะฉะนั้นเราหาแต่ข้อดีเท่านั้นเขียนข้อดีออกมาให้ได้หลายที่สุดนะให้ได้หลายที่สุดเขียนไปเขียนมาเขียนไปเขียนมา
หาตัวไม่ได้ มันยิงกัน เห็นไอพีเอสจีโทรหาไอ้เหี้ยเนี่ย
รู้สึกดีขึ้นเอาพี่น้องเราก็สิรู้สึกดีขึ้นเอ้าเราก็สิรู้สึกว่าเอ้าชีวิตของเรามันสามารถที่จะไปต่อได้นี่หว่ามันบ่สามารถเอ่อที่สิมาจมปักอยู่กับเหตุการณ์นี้นะเหตุการณ์นี้มันสอนเราหลายอย่างเนี่ยเราสิรู้สึกแบบนี้พอเราเขียนไปนะเขียนข้อดีหลายขึ้นหลายขึ้นเราก็สิมองเห็นโอกาสอ้าว
ไม่ต้องหาเรา ไม่ของมันไม่ที่นะ
เฮ้ย
เห็นวิ่งลงมาเปลี่ยน
มันบ่แม่นคือเราคิดตัวนี่อ้าวเราก็สิรู้สึกดีขึ้นพี่น้องรู้สึกดีขึ้นอุ้ยโดยอัตโนมัติพอเราเขียนข้อดีได้แล้วเราก็สิบ่มาเศร้าโศกาคือเก่าเราก็สิรู้สึกว่าเฮ้ยเราสิรู้สึกคือมันสิมีพลังเกิดขึ้นในตัวเรามันสิมีพลังเกิดขึ้นในตัวเรานะคะมันสอนอิหยังเราได้การที่เราล้มเหลว
อยู่ไม่ได้ ก่อน
การที่เราล้มเหลวในธุรกิจการที่เราเฮ็ดอิหยังนี่มันบ่สำเร็จหรือการที่เราเกิดการพลัดพรากจากคนที่เรารักหรือการที่คนที่เรารักเนี่ยเลิกจากเราไปเลิกลากันไปหรือความสัมพันธ์ที่มันบ่ดีเลิกลากับเราไปนะคะเฮ็ดมันเป็นแบบนี้
ที่ฝั่งไอ้นี่ เห็นพี่ ไปฝั่ง
เราสิรู้เลยว่าโอ้เหตุการณ์เนี่ย
เอ่อไปฝั่งโดนไปลง
พอเราเขียนนะพอเขียนข้อดีมาเราสิรู้เลยอ๋อ
เฮ้ยมึงสั่งเหรอมึงไม่ได้สั่งไอ้สัสมึงไม่ได้สั่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเฮ็ดให้เราเติบโต มันเฮ็ดให้เรา up level ชีวิตของเราขึ้นไปอีกตัวเนี่ยเออเราสิคิดได้บัดนี้เราก็สิมองเห็นโอกาสอะพี่น้องเราก็สิมองเห็นโอกาสว่าพาดมันมีโอกาสซ่อนอยู่นะพอเราเขียนไปเขียนมานะคะเราสิเจอสิ่งดีๆนะคะเราต้องรู้สึกว่าอ้าวถ้ามีการพลัดพรากไปเนี่ยเออดีมันคือกันอะ
แต่ผมพอเจ็ดนัดพี่ไปละพี่พี่ โดนสามรถไปโดนนาทีโดน มันอยู่แค่ที่อยู่ คุณโผล่ไปไอ้สัตว์ไม่โดนกระสุนซองอะไรอยู่
เราก็สิได้พ้อคนที่ดี กว่านี้อีกอ้าวเปิดโอกาสให้เราคบกับคนที่ดีกว่านี้นะเราสิรู้สึกแบบนี้เลยแต่กี้เราสิรู้สึกเศร้าเราสิรู้สึกเสียใจเป็นหยังทำไมเขาเฮ็ดจั่งซี้กับเราทำไมเขาเฮ็ดแบบนี้เออทำไมมันเป็นจั่งซี้ทำไมฉันดีบ่พอบ่เราก็สิคิดจั่งซี้เราก็สิรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเราสิรู้สึกเป็นปลาเล็กปลาน้อย
ไม่ใช่ไงพี่ ถอยโดนตาย แล้วโดน ถอยเป็นเกียร์
เพราะว่าเราคิดลบแบบนี้แต่ถ้าเราให้หาข้อดีเราก็รู้สึกว่าเราก็สิรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อได้
ลูกซองเจ็ดนัด
คนนี้เลิกกับเราบ่เป็นหยังเรามีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆอ้าวเราคิดแบบเนี้ยชีวิตเราก็สามารถที่จะไปต่อได้
ถอยทุกวี
move on ได้เราก็สิรู้ว่าเฮ้ยเราเจอธุรกิจอันเนี้ยเอ้า partner บ่ดีหา partner ใหม่เราจะได้เจอคนดีๆเราสิได้เจอทีมดีๆ
จะตกแล้วไปขับรถลงไปสามนัด หลังระหว่างกำแพงไป
เราก็สิได้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆเราก็สิได้เจอหัวหน้าดีๆเราก็จะได้เจอคนที่ดีๆรายล้อมเราขึ้นโอกาสเพิ่มโอกาสเพิ่มสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเอ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันสิเฮ็ดให้เราไปถึงจุดที่ดีที่สุดเสมอเราต้องคิดแบบนี้นี่คือการที่เราคิดแบบใหม่นะการที่เราคิดแบบนี้มันสิเฮ็ดให้เรา
ถอยไม่รถ คนขับ โดนไปสามนัด ไม่เข้าใจว่า ไม่ตาย โดนต่อในทุกเรื่องพี่
move on ได้มันสิเฮ็ดให้ชีวิตของเราไปต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเหตุการณ์อิหยังที่เกิดขึ้นบ่ดีกับเราให้เรามานั่งทบทวนแล้วขอบคุณเหตุการณ์นั้นจดข้อดีในเหตุการณ์นั้นว่ามันสอนอิหยังเรามันให้บทเรียนอิหยังเรามันให้เฮ็ดให้เรามีสติเพิ่มขึ้นบ่นะพอเราจดนะเราจดแล้วเราอ่านแล้วเรารู้สึกอ้าวชีวิตของเราอ้าวมันไปได้อีกนี่หว่าเอ้ยฉันไปได้อีกนี่อืมเราก็สิรู้สึกดีขึ้นเราก็สิรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของฉันมันมีค่าเฮ้ย
รถรถโดน รถตาย
ชีวิตของฉันมันมีค่าเนี่ยฉันสามารถที่จะเจอคนที่ซื่อสัตย์กับฉันได้อีกฉันสามารถที่จะเจอธุรกิจที่ดีที่เหมาะกับฉันอีกเออฉันสามารถที่จะเจอเพื่อนร่วมงานดีๆที่ดีกับฉันเอ้ยฉันสามารถเจอกัลยาณมิตรที่ดีกว่านี้ได้อีกนะฉันสามารถเจอคนรักที่ดีกว่านี้ได้อีกเออคนต่อไปนะอืมเจอกูเจอกูต้องรอบัตรคิวเอาคนต่อไปที่สิมาฮักเฮาเนี่ยมันต้องมีบัตรคิวเฮาต้องจ่ายบัตรคิวให้มันเฮาต้องคิดแบบนี้นะคะผู้ใดที่เลิกกับเฮาไปเฮาต้องคิดว่า
พี่จะน็อกระหว่างกำแพงที่เป็น กำแพงนี่ นี่ไอ้ไปตาม นี่ข้างหลัง โอ้ยจุก ไอ้เหี้ยหลัง ไอ้ ไก่ไอ้สัตว์
เฮาสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดเฮาสิเฮ็ดให้เฮาสวยขึ้นถ้า
ของอย่างหมาเลย
เฮาถูกนะถูกแฟนเก่าเลิกบอกเลิกหรือถูกสามีไปมีเมียน้อยจั่งซี้ไปมีเมียใหม่หรือถูก
ใช่ใช่ เฮ้ยกูไม่ได้
เมียเนี่ยเอ่อไปมีชู้จั่งซี้เฮาก็ต้องเฮ็ดตัวเฮาให้หล่อขึ้นเฮ็ดตัวเฮาให้หล่อขึ้นเฮ็ดตัวเฮาให้สวยขึ้นอ้าวถ้าเฮาอ้วนจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดตัวเฮาให้ผอมให้หุ่นดีมีกล้ามเอ่อมีซิกแพ็กไปเลยผู้ชายผู้หญิงก็เฮ็ดให้หุ่นดีอุ้ยหุ่นดีแต่งตัวให้สวยขึ้นสวยวันสวยคืนดูดีมีดูดีขึ้นกว่าเก่าถ้าเฮาเฮ็ดตัวเฮาให้โทรมให้เฮ็ดตัวเฮาให้บ่สวยนะเออเขาก็สิรู้สึกว่าโอ๊ยกูซะแม่นโชคดีซะที่เลิกกับมันไปก็ซั้นเป็นแบบนี้คักๆเออเฮาอย่าให้เขาคิดแบบนั้นเฮาต้องให้เขารู้สึกว่าโอ๊ยเสียดาย
กูไม่น้องมา แทงกู คือคือสาว แทงไอ้สาวไอ้ขาว แล้วสุดท้ายยิงไม่โดน ขาว ไปเลย นี่แหละมันจะแต่ง
เสียดายที่เลิกกับเขาอืมให้คนเขาเสียดายที่เลิกกับเฮาอย่าให้คนเขารู้สึกอู้โชคดีที่เขาจากเฮาไปเฮาต้องให้เขารู้สึกเสียดายรู้สึก
เจอแล้วไอ้ โหมันเช็คหลังด้วยไม่โง่ว่ะมันเป็นว่ะ มันเป็นว่ะมันเช็คหลังว่ะมันดัก
โชคบ่ดีที่เลิกกับเฮาเออเฮาต้องคิดแบบนั้นแล้วเฮาต้องเฮ็ดให้ตัวเฮาให้ดูดีให้พัฒนาขึ้นพัฒนาสิ่งไหนที่เฮาบ่เก่งเฮาก็เรียนรู้เพิ่มอ้าวแต่งหน้าบ่เป็นก็ไปเปิด YouTube แต่งหน้าให้สวยขึ้นอ้าวการแต่งตัวแต่งตัวแบบใดให้ดีขึ้นเคยใส่กระโปรงก็มาใส่กางเกงขาสั้นก็มาใส่เอากระโปรงสั้นอืมคือแต่งตัวให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนลุคของเฮาใหม่แบบนี้เปลี่ยนลุคของเฮาให้คนจับบ่ได้ว่าเฮ้ยสิมาลุคใดจั่งซั้นจั่งซี้แหมพี่น้องเออนั่นแหละเฮ็ดให้เฮาดูดีเลย
มันนั่งหันหลังไว้อ่ะ ที่เป็นหน้าพี่เลย อ๋อเฮียที่ที่ที่เฮียนี่เอาพี่พี่เจ ไปไปเออ ยิงไม่ได้พี่ ยิงไม่ได้โดนหลังอยู่ ไหนวะ มันหนีเหรอ
สวยจังเลยขอบคุณจ้า
ไหน
<laughs> ขอบคุณค่ะนะมักคักชมมาสวยนี่ <laughs> นะคะเออนะนั่นแหละเขาต้องแต่งตัวให้ดูดีแต่งตัวให้ดูดีแต่งตัวให้หล่อขึ้นเฮ็ดตัวให้ให้หล่อขึ้นเฮ็ดตัวให้สวยขึ้นให้คนที่เขาเลิกเขาน่ะให้เขาเสียดายทีหลังอุ้ยรู้จังสิบ่ทิ้งมันหรอกรู้จังสิบ่เลิกกับเขาเลยดูเขาสวยขึ้นเขาดูดีขึ้นนะนั่นแหละเขาต้องเฮ็ดตัวเฮานะให้ดีกว่าเก่าอย่าเฮ็ดตัวเฮาเนี่ยให้มันแบบ
นี่ไงสัตว์ ไปมาสอง นี่ พูด คือคิดว่าคิดว่า พูดได้ ไอ้เหี้ย มันเหมือนโปรโมทไอ้สัตว์ คือมันอยู่สองคนตรงเนี้ย
ให้เขารู้สึกโอ๊ย
คือมันอยู่สองคนตรงเนี้ยไป
ดีแล้วที่กูเลิกกับมันเอาอย่าให้เขาคิดแบบนี้เขาต้องคิดให้เขาคิดตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นเขาต้องลุกขึ้นมาพัฒนาเจ้าของลุกขึ้นมาเฮ็ดให้เจ้าของดูสวยขึ้นดีขึ้นออกกำลังกายเออกินอาหารดีๆนอนหลับเพียงพอเฮ็ดให้เจ้าของดูเด็กดูดีต่อไปอีกจ้าเพราะฉะนั้น
อยู่สองคนตรงเนี้ย ยิงยิงอยู่ไอเจใช่ไหม แล้วมันหันมาเล็งกูตอนที่กูกดไปด้านหลังไว้ ก็คือมันจะมันจะทำท่าแบบ คือมันจะทำท่าแบบคือ ให้ให้เห็นคนก่อน
เฮ้ยตกนั่นน่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเฮาต้องรู้สึกดีกับเจ้าของนะคะบ่ว่าสิมีเหตุการณ์อิหยังเข้ามานะคะพวกที่ชอบชอบเผือกเรื่องชาวบ้านจั่งซี้เฮาก็บ่ต้องไปสนใจนะคะบ่ต้องไปสนใจเพราะว่าพวกนี้นะคะมันจะบ่มีตัวตนหรอกค่ะพวกนี้นะคะคืออยากรู้เรื่องชาวบ้านไปวันๆเผือกเรื่องชาวบ้านไปวันๆเพื่อสิเฮ็ดให้เจ้าของอะรู้สึกดูดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ตกตกแน่นอน ไปนี่ มาไหน มึงไม่เก็บปืนหรือยังไง โอ้ยเหี้ย เออไปเสียอยู่ดีกว่า ไปเลยไปทาง
ผู้ใดที่เอาเนี่ยเคล็ดลับที่พี่ญาญ่ามาบอกนี่ไปเฮ็ดนะคะรับรองว่าจะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะลาไปก่อนจ้าขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีชีวิตดีขึ้นจ้านะคะขอให้มีชีวิตดีขึ้นขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุขจ้าบ๊าย
ลอง ไม่แตกพี่ แต่ถ้ามายิงแล้วมันจะมันจะหลบหลังเลย เมื่อกี้ไอไม่ได้แตกเลย